มุมเด้อมุมเด้อ
คันไปญาดไปป้อนนี่ก็สิผิดอีกนี่ ใครแต่ปะกินผู้เดียวแบบนี้แหละ
ก่อน
สบายดีเถิกยังบ่ได้มุงอยู่วะ
เอา
สบายดี
เพื่อน
บ่นบแล้ว
สบายดีลุงแหละ
สบายดีไหม
<laughs>
นี่นี่นี่
กินลูกเดียว
สบายดี
ยังเบิ่ง
จ้ะ
ตาคนไทย
ยกยก โอ้สบายดี
เออคนดังเลย
สบายดีลุงไง
มี
เอาสบายดี
ก็เราอะ
หกเจ็ดมื้อแล้วลุงบ่ได้มาแต่สงกรานต์พู้น
สบายดีสบายดีลุงเลยอืมอืม
เบิ่งคลิปบ่าวเตียงว่ากินได้ทุกอย่างว่าจะนอนละย่อโปรตีนขึ้นมาข้อยหัวจังว่าเมียข้อยว่าเจ้าพ่อยังบ่พ้อเด้อข้อยว่าเบิ่งแล้ววันชัยสิกินโปรตีนเอง กินได้ทุกอย่างว่าหยังก็กินได้หมดว่าจะนอนโจมตีนอีก
อืมอืม
แซ่บบ่
อืมอ่าก็เห็น
มันบ่มีตัวอ่อนเด้อ
อืมเห็นแต่
หมดเลย
บ่ได้มาบางหันก็เบิ่งแต่คลิปบ่าวจุกว่ะบ่าวเตียงก็
แต่ลุง เครื่องเบิดแต่สงกรานต์ยังบ่ได้ไปเอาอยู่นมก็ได้
อืม
บ่มีตัวอ่อนเด้อ
ได้แน่เนาะ
มีแต่ปลูกมัน
สรุปได้เท่าไรสงกรานต์ปีนี้
อืม
ได้อยู่เนาะ
บ่แม่นฮอดสิบพุ่นบ่
โอ้ยบ่ซ้ำปีแล้วนี่ปีแล้วนี่ได้ขายดี
เออ เออ
บ่ก็ซ้ำคนลิ้นนั่นแหละ
มัน
จำลินนั่นแหละ
อืม
เราเราบ่ได้ลงทุนแนวอื่นก็ขายซื่อๆ
กินเองก็เป็นแล้วเด้อบัดนี้
เออ
เนาะ
กินเป็นแหละ
ข้อยว่าเจ้าไปไร่มาแล้วเห็นรถก็บ่เห็นแหนมเบิ่งไปไร่บ่วะ
แม่บ่สำบาย
โอ้ย
จะเอาหนังเพื่อน
ชั่วโมงมึง
ต้มน้ำอาบมื้อแลงจังอาบ
เช้าแล้วบ่แอบเด้อนี่หึหรือเอาแต่ใจคือเก่า
จะเบิ่งเลยมันหายขโมยนี่มันจะขึ้นหัวกระไหลนั่งลงใช้ขี้ดินแล้วก็หัวทุบขี้ดิน
เจ้าอย่าเฮ็ดเด้อบัดนั้นเด้อ
หายหมู่
เจ็บเด้อยู่ในแป้นเจ้าก็สิทุบบ่จักกินลูกเดียว กินลูกเดียว
บ่เว้านำไผกินลูกเดียว
กินลูกเดียว กินลูกเดียว
สบายดีลุงได้แหละ
ไปเอาหมอไป
ข้อยใหญ่แล้วข้อยบ่เฮ็ดข้อยบ่พัง
ฟังเห็ดนี่จะห้านี่จะห้าป้าโธ่ เจ๊หมอ
แล่นหันแหละเดี๋ยวนี้บ่ล้มแล้วว่ะเกิบก็บ่ใส่
แม่ชายใช่ไม่ใช่เหลือตายที่สิ
ใส่เกิบแล้วผิด
เอาเบาสึมันหนักเอาตัวเบาๆเลย
บ่แม่นมันหนักเบานะมันบ่ใช่
เด็กน้อยบ่เคยใส่
อืม
หั้น
บ่เคยใส่
อยู่
ไปไสละบัดนี้
แม่ปากงวกแน่
ฮะ กินเองเป็นแล้วเนาะเถิกบัดนี้ บ่มีไผป้อนจ้ะแหละ มื้อหน้าให้ลุงสิเอาแนวอ่อนๆมาก่อน
มุมเด้อ
<laughs>
มุมเด้อมุมเด้อ
คันไปญาดไปป้อนนี่ก็สิผิดอีกนี่ ให้แต่ปะกินผู้เดียวแบบนี้แหละ เนาะ ปะกินผู้เดียวแบบนี้สบาย ต้องเพิ่นบ่ได้ดอก ต้องเพิ่นเลยผิด นบมือสบายดี ถูหญ้าก็บ่เฮ็ดแหละ แต่มาใหม่ใหม่เฮ็ด
บ่บ่เฮ็ดแม่น
อ่า
นี่แหละฮะว่าว่าสิเฮ็ด ตอนเฮาสอนบ่มีผลเฮ็ดได้ล่ะ
อืม
สี่วิธีเด้อเฮ็ด มาเฮ็ดแล้วบ่เฮ็ด มื้อนั้นมื้อบ่าวเตียงมากะ จำปีมาเฮาบ่สนนำจำปีนั่งกินขนมเฉย ผู้นั้นก็ยืนอยู่จะรออยู่บ่มาใกล้
ป้าหับโทรศัพท์เพื่อนเด้อ มันโทรทางเบอร์ มันลามันโทรทางเบอร์
คักบ่ไปไร่มัน หึ
ไปก็ฮ้อน
ไปเหลออยู่ไร่ร้องอยู่
บ่มีบ่อนดินมันฮ้อนมันเถียงหอม อยู่แต่กับแอ่งน้ำพอว่าเอาหนีเด้อแอ่งน้ำจังจะใส่ จะตกแอ่งน้ำจะเป็นลูกแม่แน่เลย
เสือไปซะ เออ ระวัง
น้ำแอ่งน้อยนะแอ่งผู้ดีก็มันยืนโลด
เออผู้ดีมันยืดมันหล่นแล้ว
เออ
หมดแล้วบ่เถิกบ่ว่า
มันยังไม่หนึ่ง
ป๊า ถุงบักใหญ่น่ะ เอาถุงดำต่อ
ตกใจตกใจ ลองเบิ่งบัดกินแล้วมั้งค่ะ
กินเด้อ
กินทุกอย่างที่ขวางหน้า ห้ามกินมื้อแบบ
กินแต่ตอนอะไร
<coughs> บ่เตียงมามื้อนั้นเด้อ
กินแต่ตอน ตอนเก้าโมง
เออ
ต้องไปกินนม
หัวงอน
ยามัน เด้
เนี่ย
มัดแล้ว
<laughs>
ยัง เออ
กินมะนาว กินมะนาว
พอเถิกพอ
แม่สมัครเลย
<laughs> กินน้ำกินน้ำกินน้ำ <laughs> กินน้ำกินน้ำเถิกกินน้ำ
อาน้ำหนึ่งอ่ะ กิน
กินน้ำเองก็เป็นบัดนี้ เอ้า เก่งเบิดเลย เก่งหมดแล้วเก่งหมดแล้ว
นี่
พู้
เจ้าผ่าน้องผ่าดำผู้เอาผ่าจะเป็นด่างได้ไหมคะ
แต่เก่ามีแต่ป้อน เนาะ เช้าแล้วบ่ลงกระชามนี่ลงคุมื้อ
ลงนี่
ลงคือเก่า
จะถึง
ดินแล้วก็เคยสิขึ้น
มันหมดแล้วติเถิก
ถับเอาบ่
นั่นมันใช่ก็ได้
เจ้าจะหาโตนเตียงเด้อบัดนี้เด้อ มันตกเกล็ดนะฮะ มันดำมันบ่งามเดะ
อยู่นะแม่เมื่อนั้นก็บ่แม่นตกอีก
<laughs>
น้องไอ้นี่
สองตึก
มันใหญ่แหละไผสิเอาแพ้มัน
โลจนหัวบ่คุ้มกับทางนั่งตกอยู่ไฟหอดจะนั่งทางกลางทางโลด
มานั่งข้างทางโลด
อืม
ไผแท้
เยอะเยอะ
มันวิดงานบุญคือสงกรานต์อิหยัง
เด้
โอ้ย ย้านเดะนี่ไคแหน่ รถบ่เที่ยวหลายปานใด
เยอะอยากแลนคันชุมนั่นเอิ้นแลนความไปโลด เยอะเยอะก็ไปงอกงอกโลด
มันหมดแล้วติเถิก อืม
นี่เบิ้ลแล้วก็พอแล้ว
เอาอีกบ่เอาอีกบ่
ยังไม่อิ่มเหรอ
หิวน้ำมาแต่สิได้
พอบ่
ฮะ ได้หลายบ่หน่อไม้
แน่แน่แน่ ได้น้ำมันยอดเดียวยอดใหญ่
เมื่อมันมากับคุณละ
นานนาน เนี่ยอิ่มแล้วพอลูกพอ
พอละโทษเอง
พอเด้อ
กินนี่บ่ตัวนี้เถิกหึเด้อพอ หึกินบ่ตัวทอนี่ กินบ่นี่ กินนี่บ่ หึ
กินมาลูก
มาพี่ลุงแกมา มามา
ให้ลูก
มาพี่มาพี่มาพี่ มาพี่มาพี่ลุงแกมาจับมาจับมา อย่าให้แม่แกะ
เออให้ลุงคุณลูก อืม
อืม เอากิน เอาตัวนี้เลยจับเอา
อืม อืม จับอืม นี่แต่สิ
แซ่บบ่ฮะ แซ่บบ่ มื้อข้อยมาแปะงงสีมื้อนั้นน่ะเนาะ สิว่าโอ๊ยมื้อนี้บ่แว่มื้อนี้
เออจื้อโลดแนมนำได้ยินเสียงโลด ป้าโถเอาเถอะอันลูกเอาเถอะอัน
ยังบ่มุงอยู่เนาะห้องน้ำ
ได้ได้
โอ้โหพวกกูบ่ทันแล้ว
เห็ดหัวสวนกับอันน่ะ
ไปตัวหนึ่งนิดตัวหนึ่ง ไปก็มาเนี่ย มันนี่ที่มามุ่งให้มันแล้วถ้ามันอะไร แล้ว มันบริโภคเนาะ ไหนเนี่ย
เห็นบ่กินมาไม่ตู้สิยำ เบิ่งบีบจะก่อนให้มันน่ะ
ข้าวหน่อยมันก็กินได้
เออ เออบีบให้มันแตกมันกิน อ้าว ร้านนี้หมายปลาเขาเกือบพับไปโถจ้ะ แกะในบางแอวหน่อยๆให้อย่ากินน้ำไข่เฟข้าจะปอนแบบคุณคุณ
ในหมากลำไยเด้ยังอันน่ะยังตายอะคนอายุจักปีว่าปีแล้วนี่อย่าให้มันกินโลดบ่เผ็ดน่ะ
นี่มันเย็นตาตี
บ่รักษาโลดบัดน่ะมันให้ก็ยัง
เห็ดมาได้
ให้มันก็กลืนเลยแหล้ว
เอ้าก็กูร้ายแล้วแหละมาได้
เลี้ยวเมื่อยลุงพอแหละ
พุ่นเหลียวเมื่อกล้องดูพุ่น
มานะเป็นข้างให้กันเลย
อ่ะ
มื้อหน้าบ่แว่ได
อ่ะ
ว่าบรรลุเตียงว่าคนดังเลยเขินเนาะ
<laughs>
คนดังเลยเขินเนาะว่าบ่เลี้ยวมาหาลุง
อืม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 
มีแต่ตามใจตัวเอง
อืมอืมอืม
ผิดขวางหน่อยหนึ่งเลยใช่จ้ะโลด
อืม หายโมงแล้ว กินแน่เนาะ
เอวเอว
ท้องน่ะม่านลูกบ่ท้องน่ะฮะ
<laughs>
เบิ่งแหน่ เบิ่งดู พูด
มาแพ้ วันมึงค่ะกู
เริ่มสิเป็นมะขามคอเดียวแหละ ใหญ่ อืม แขวยังเล่มหนึ่งเด้
อ่า
<laughs>
อ่า
ยังเล่มหนึ่งคางถึง
อืม
<laughs> พอเด็ก
กระสิกไปยำทั้งนั้นนะ
อืม
อะไรนะเอาออก
โอ้ยแดดเด้
ให้ละหมอดเหรอ
มาเลย
เจ๊กะนี่ค่ะ โอ้เธอเอาไปไพ่ป่า เอาโดนป่าไป อะไร มาค่ะบีบนะ
นี่ดูดูดูเฮียแล้วฮะเฮียแล้ววะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกเขายกฟังเขา
อืม กันกระจิกหล่นทั้งลมเลยค่ะ อยู่ทั้งลีนแล้วแม่นได้ม่วนเขาโลก
อืม กินทุกอย่างที่ขวางหน้าอีหลีนี่ ยำอยู่ตลอด
มาอันนี้ให้อยากข่าวแม่ป้อน อันนั้น บ่กินข้าวช่องสามมื้อมันกินแต่นม
อืม
อันนี้หมดมื้อก็ยังบ่กินนมค่ะมันกินข้าวเอง จำปองป่าลงเตียงจำชัยจำชัยแรงหวาน นะก็กิน ผู้ไปกล้องนี่ลุงผู้
มาได้ผ่าถือเลยถือมาไหม
ไปไหม บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
พี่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 
ยังก่อน
บ่แม่นสิลงลิ้นน้ำขี้ตมเหมือนกันบ่เป็นนี่ฮะ
ลง ลงแล้ว
เด้ยังอยู่เด้ฮะเด้เด้ยังอยู่นะ ในถุงน่ะ เด้เด้เด้จกเอา
เบิ่ง นี่นี่ ใช้ตัวหนึ่ง
หยาบดำใช่ไหม
เบิ่งมา ไปไหม
เออเจ้ากันฮ้อนพอเจ้า
โอ้สวนน้ำทึบทึบ
แต่ไทยแล้วบ่สวนนี่หรือหยัง
ไทยได้ต้นหนึ่ง
เออ รถยังขายรถไถน้อยนี่
เออ น้อยๆแล้ว
ทั้งใช้ในหันในหง
ข้อยบ่มีเวลาไถจ้างรถใหญ่
ไก่ตีนจะหัน บนโค้งรถโค้งอันนั้นหัน
แล้วแม่แม่คุณต้องทานยางไปดิ แหงจะห้วยแตก
ยิ้มดูเอาจากโป้นี่ แนมกล้องอีลุงนี่มามา แนมมาแนมมา เฮ้ย เห็นรถใหญ่ แล้วเบิ่ง
กินดีๆแต่กว่าขนมมาเลย เบิ่งในมุมมุมแมวอะไร ปันหมูแด
กินแล้วแล้วอาบน้ำเด้อ โตนน้ำโตนน้ำก็สามจ้ะ
หมดเลย เลือกว่ากิน
เจ็บนะลูกนะ
มามา
อ่า
มาเอาไว้อันหนึ่ง
ลงแดดอยู่ดิ
เออ
ฮะ นะ
เออเช้าแล้วเช้า
เช้าแล้วเช้าแล้ว หน่อยหนึ่งบ่ได้ <laughs> หน่อยหนึ่งเลยเลยจะจะโลด
อ่ะอ่ะ
ห้องจะจะแล้ว
อ่ะ
กินเถอะกินกิน กินทุกอย่างที่ขวางหน้า ห้ามกินแนวอื่น
เอาเมียนนะ
อิ่มแล้วบ่
เอาไว้อันนี้
หึ
ไปกินก็ดี
เรื่องกินก็ดี มันอิ่มแล้วมันกินแล้วมันเฮ็ดเฮีย
ป้าตัวคุณ น้ำลาย
บ่คือแล้วมันบ่ แล้วมันอยากบ่โท มันอิ่มแล้วมันเฮ็ดบัดใหม่
เอาเมียนนี่ใช้ถุงนี่
<laughs> ใส่ถุงไว้เถอะใส่ถุงไว้จ้ะ
นี่ อ่ะใส่
เอาไว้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 
อ่ะป้อนใส่นี่ อืม เก็บมา
ดีหูจักความเดี๋ยวเถอะดึงคืน
อ่ะ
<laughs> เอาไว้ไม่เถอะอิ่มเลย
อ่ะป้อนใส่ไว้ไว้ไว้
อิ่มแล้วไว้เด้อไว้เด้อ
อืมไม่ใช่ เอ้ยมามา เบิ่งในมุมฮะเนาะ มุมหมอหมด โอ้ โอ้ไฟสิกินอันนี้ อืมเป็นกินกัน อืมคือให้ค่อย อืม
มีแต่จับเองกินเองแล้วบัดนี้
พอแหละ เหนียวหมดแล้วฮัน พอเด้อ อืมเอาไว้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้โหเป็นแม่เห็นเพียง
ผิดมาให้ลุงพี่มามาแนมาแนมา เออแนมาแนมาลุงสิเอานี่ให้ได้ ไปไปไป
อืม เออเด้อเด้อ
<laughs>
เด้นี่นี่ขนมนี่ อัน บ่
ยังนอนบ่ฮะ
เบิ่งการ์ตูน
<laughs> ฮ่า บ่ได้ใจแล้วให้โลดอย่าหัวโดนแปดนี่เซ็ต
ฮะอาบน้ำ
ฮะ นี่ ซื้อบัตรเด้อ อ้าวโอ้ย
เออมามามา มาให้อุ้ม กินแล้วน้ำมาใครเอาไห่มา เอาไห่มา
นี่เถิกนี่ เถิกเอ้า
อ่ะอ่ะ อ่ะน้ำ
อ่าอ่าจ้าขานมาขานมา
อ่ะฮะ
พี่แนมมาพี่แนมกล้องไอ้ลุงนี่ เอากันซื้อนมนะ
นี่นะเดี๋ยว อ่าน
มันขาดเดี๋ยวเธอใจจีกเด้ อีลุงเมือก็เด้อ บายบาย ไหนไหน แม่มา บายกล้องอีลุงเบิ้ง
บายบายได้แหละ อ่ะ
ลุงเมือเด้อ เบิ้ง มันสิขาดเบิ้งให้แม่ไหวเด้อ เออ อยู่ในถุงเด้อเถอะเด้อในถุงขนมจะนี่เด้อนี่ ถุงขนมจะนี่เด้อ
อืม
หมี
เออ ได้แล้ว แล้วแม่นั้นไหม มีแต่ขี้ดินค่ะ
อาบน้ำไปอาบน้ำไป
เอารถเชือก
นี่เขาเตรียมซามมานี่ลงมา
รถเชือกก่อนแหละรถเชือกก่อน
รับแล้วเมื่อยให้นะ ใหญ่มาแล้วเอาใจยากนะนี่ บ่ได้ทายตอนให้ บ่มีไผเอาอยู่ อีสัง รับอีหลีให้อยากนอน <laughs>
อืมเริ่มเริ่มเริ่มข่าวเริ่มพี่น้อง
มาอยู่จะได้กินแกงหน่อไม้ กินกับนักห้องดัง
แกงมาใหม่ฮ้อนๆนี่มา
นักห้องชาวพูนผาง
กินเยอะ
ติดขัด บ่เว้านำไผเป็นไข้หลายช่วง
อ๋อคักคักคัก
กินปีใหม่
อืม
เด้อมาเด้อ แกงหน่อไม้เด้อ
วันชัยรับแล้ว
อืม
นอนอยู่อู่บ่
หนักหนา จะใส่จะโต
มามามา
มาเด้อเถิกมาเด้อ
บ่ฟ้าวมาก็ได้
ข้อยกินหมดได้
เด้อมาเด้อ
หมดก่อน
กินข้าวเด้อ แกงหน่อไม้แซ่บแซ่บ
แซ่บได้เสือมาเด้อ
ดูมา
ได้ยักโตเด้นี่ เบิ่งตามันอยู่บ่
กินเลย กินอยู่น้องคุณ
จนห่อข้าวจนตำแจ่ว
อืม
มันเฮ็ดนั่นได้
อืม มานั่นก็จนบ่ได้กินฮอดข้าว
ไป
ของข่อย
อืม
ตำแจ่วปกปกปกไปโลด
มากินป่า
ไฟสามสี่แสงจะว่าให้มันสุก
เขาเฮ็ด
ไปหอดเชียงเจ้าแซวอยู่กับ ไปใหม่
ไผไทบ้านใด ไทบ้านเฮานี่
บาน
เออ
เป็นชวนกันอยู่ไปได้ไปได้
แต่ไป ไปบ่ได้วันคือว่า มาคนละทาง คือมาคนละทางหวาน
คือ เขากินหมดเด้
คือบ่เห็นเจ้าสันหวาน
มันมาลูก
อืม เพราะว่าเพิ่นถือย่างมาผู้เดียวว่าซั่นดอก
เห็ดไม่ลังกงตันในจุกละบัดนี้
หมอหนึ่งแถมหนึ่งเลยนะ
บ่กินแล้ว
อืม กิน
ขึ้นมาตรงน้ำก็
เอาบ่
อ่ะ
ดาวกระตุง บ่กินบ่
กินปะ
มาเร็วตัว
โชนโชน น่าอะไรเถอะ
เสือ มึงเห็นบ่มันขโมย
นี่คอยกินเนาะ
หึ
เห็นไหม
แม่นตาดี
นี่บอกไก่
แล้ว
ดึงเอาโลดนะใบแสนครับ
มันตาดี
เออช่วงเข้าไป
แซ่บบ่เสือ
อืมไม่ใช่จะบอกกัน
มันก็แซ่บแล้ว
ใช่ใช่ เลิกข่าวเด้อ
พอเขาเปียกอะไร
หืม
พออะไรได้เขาเปียก
ใช่
แสนหนึ่งบ่
ถุงมาแล้ว
จ้องไหมจ้องไหม
ถามเราเราเราจะเอาอะไร
มันบ่แพง
เออแสนหนึ่งแล้วผู้ดีเออ กับผู้ที่โมนี่เขาไปชื่อเขาเปียก
เหลืออยู่ที่เขาเปียก ข้างหลัง ที่เราก็ตายแล้วจนจุกเจมแป้งคอยได้
บ่เป็นเลยก็หล่นโตนำแล้วยอมนะ
เป็น
สาม สามแสนของพ่อเจ้า
อืมเขาไปเรียนลินน้ำละ
อืมเราไปกินมันดู
อืมเราไปแป้ง
เจ้าแซ่ดนนั่นมันบ่ตาย
ฮ่า
หืม
เจ้าแซ่บ่ดนแล้วจะบ่เล่น
เจ้าแช่น้อยเหนียวน้องลูก
มา
มาว่าแช่จนว่ามื้อนึงสอง
บอกส่ง
ฮะบ่สมองมาฮอดซ้ำ
มื้อพุ่น
มันแช่น้ำไหนมันหึงไหน
ยังทำแล้วก็ลืม
นี่มึงเชื่อ
หืมปกติสองมื้อ
มันตกน้ำมันเจ้าย่อไว้หันความหมายมันหัน
สองมื้อสามมื้อ
จะพามันเจ้าช้องคืนพุ่นจึงย่อเอา
แช่สองคืนคุณว่าว่า
กระเทิบมันตกเลย
โทรศัพท์ตายแล้วเหงาอันนี้
อันนั้นได้ลิ้น
ญาติลิ้นน้ำหลานนี่จะหน่อย
ค่อยลิ้นอยู่ แล้วก็แบตดับบัดนี้
อันนั้นแหละมันซอสยังวะ
มันชักบ่เข้า แบตหมดหรือชักบ่เข้าเลย
พวกมึงหลบบ่
ไปอย่างวะ
เจ้าเนี่ยเอา
อิ่ม
ไปเอาวะ อันเดียวเถอะปุ๊
อย่าหาเห็ดได้ขอบ่เห็นมันมื้อปานนี้เด้
ฉันนอนไปอิ่มก็มื้ออะไรหันแบบนี้ อยากไปกินเนาะแบบนี้
เคยหอดจักเถื่อตั้งแต่ใหญ่มา มีแต่ห้าสิบหกสิบค่อยนะ
แซ่บซาวน้ำหลังมุง
ปอ ตั้งจุกเท้านะ
<laughs> วันไส้ก็นอนเลย
โอ้จะมาตั้งหัวเข่า
เรียกว่าสูบยา เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง
บอก คือบอกให้เขาเห็นงามๆแต่เขาก็สิกดแชร์ กดไลค์กดแชร์
มาวันนี้บ่าวจุก สิลาเพียงเท่านี้ ไปโรงเรียนก่อน